เอนไซม์ง่ายนิดเดียว
พอดีคนในครอบครัวผมเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดต้องพาไปตรวจร่างกายบ่อยๆไม่ทราบว่าเอนไซม์เนี่ยพอจะมีผลช่วยอะไรได้บ้างไหมครับ
มิสเตอร์เอนไซม์ตอบให้ได้แน่นอนครับ แต่ก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับโรคนี้กันก่อนเลยครับ อาการของโรคหัวใจและหลอดเลือดนั้น เริ่มต้นจากการอุดตันในหลอดเลือดนั่นเองครับ แล้วที่สามารถเข้าไปอุดตันในหลอดเลือดได้ง่าย นั่นก็คือไขมันครับ เป็นไขมันประเภทคอเลสเตอรอลซึ่งมีมากในอาหารประเภทไข่แดง ปลาหมึก และเครื่องในสัตว์ครับ การอุดตันของหลอดเลือดในหัวใจนั้นมีหลายสาเหตุ แต่สามารถอธิบายให้เข้าใจได้ง่าย ๆ ดังนี้ครับ อนุมูลอิสระที่อยู่ภายในเลือดของเราจะวิ่งเข้าไปขูดผนังหลอดเลือดให้เป็นรอยทำให้เป็นพื้นผิวของหลอดเลือดที่มีความขรุขระ เมื่อไขมันวิ่งผ่านหลอดเลือด ก็จะสามารถเกาะที่ผนังของหลอดเลือดได้ง่าย ซึ่งนั่นสามารถทำให้เกิดความผิดปกติขึ้นในร่างกายของเรา นั่นทำให้ร่างกายของเราเกิดโรคหัวใจและความดันนั่นเองครับ ซึ่งการช่วยด้วยเอนไซม์ก็คือ จะใช้เอนไซม์ตัวหนึ่งมีชื่อว่าไลเปส เอนไซม์ตัวนี้ทำหน้าที่ย่อยสลายไขมัน เพราะฉะนั้นต้องเพิ่มเอนไซม์ไลเปสเข้าไปในกระแสเลือด เพื่อลดการเกาะตัวของไขมันที่ผนังหลอดเลือด และต้องออกกำลังกายควบคู่เพื่อให้ร่างกายมีการสูบฉีดเลือด และเลือดที่สูบฉีดนั้นก็จะค่อยๆชำระไขมันที่เริ่มคายตัวออกจากผนังหลอดเลือดนั่นเองครับ การดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ หมั่นเติมสิ่งดีๆให้ร่างกาย เพื่อร่างกายที่ไร้โรคนะครับ ทุกคำถามที่คุณสงสัย ให้มิสเตอร์เอนไซม์ไขคำตอบให้คุณนะครับ
ผมก็ดื่มเจนิฟู้ดเหมือนกันครับ
ผมก็ดื่มเจนิฟู้ดทุกวันครับ
เจนิฟู้ดผลิตภัณฑ์ที่ผู้มีประสบการณ์ดื่ม
คุณว่าเงินสามร้อยกับโรคหัวใจทำอะไรได้บ้าง ซื้อต้นเหตุของโรคทิ้งไป <laughs> ถ้าซื้อได้ก็คงจะดี เขาคงไม่เป็นโรคหัวใจ ซื้อโรงศพสะเดาะเคราะห์ <laughs> อาหารมื้อสุดท้าย หรือว่ายานอนหลับ <laughs> เรื่องจริงคงไม่ตลกอย่างนี้ เขาเลือกทิ้งความเขลาและเดินสู้เพื่อความหวัง
ซื้ออะไรไปให้คุณแม่ดีครับ
จะซื้ออะไรไปให้คุณตาดีครับ
เจนิฟู้ดเลยครับ สกัดจากพืชผักผลไม้มีประโยชน์ต่อร่างกาย
รู้ใจพ่อจริงๆเลย ขอบใจมากๆนะลูก
ขอบคุณเจนิฟู้ดค่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกๆคำขอบคุณที่มอบให้กับเจนิฟู้ดเราจะขอมอบแต่สิ่งดีๆ ตอบแทนให้กับทุกท่านตลอดไป